จะเป็นยังไงถ้าหากว่าโลกนี้ไม่มีแมลงวัน คุณอาจมองว่าแมลงตัวเล็กๆเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญมากๆเวลาที่พวกมันบินวนอยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ แต่ทว่าเจ้าแมลงวันตัวเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันมีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ค่ะที่ต้องทำต่อโลกใบนี้ แล้วถ้าหากว่าไม่มีแมลงวันจริงๆ โลกของเราจะสูญเสียระบบนิเวศที่สำคัญไปโดยสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่นโกโก้ที่คุณถืออยู่ในมือค่ะ อาจมีราคาแพงขึ้นเนื่องจากผลผลิตที่ลดลง เพราะการหายไปของเจ้าแมลงวันเหล่านี้ เพราะแมลงวันหลายชนิดค่ะ เป็นแมลงผสมเกสรที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเทียบเท่ากับผึ้งได้เลย แต่พวกมันกำลังเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงจากภาวะโลกร้อน อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิด แมลงวันก็เช่นกันโดยทีมนักวิจัยนานาชาติได้ศึกษาความทนทานต่อความร้อนของผึ้งและแมลงวันในทวีปอเมริกา และก็พบสิ่งที่น่าตกใจ ซึ่งสิ่งที่พวกเขาพบค่ะนั่นก็คือแมลงวันเหล่านั้นมีความเปราะบางต่อความร้อนมากกว่าผึ้งค่ะ ซึ่งผึ้งเนี่ยสามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่สูงขึ้น และสามารถใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้มากกว่า มาการิตาโรเปส อูริเบ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของแมลงผสมเกสรกล่าวว่าผึ้งและแมลงวันล้วนมีความสำคัญต่อการผสมเกสรพืชทั้งในป่าและในภาคเกษตรกรรม แต่แมลงวันกำลังสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยทั้งจากยาฆ่าแมลง โรคต่างๆ และภัยคุกคาม จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งบทบาทสำคัญของแมลงวันเหล่านี้ค่ะ พวกมันช่วยรักษาระบบนิเวศและเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ และยังช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร อย่างเช่นโกโก้ค่ะ ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำช็อกโกแลตนั่นเอง ในปี สองพันยี่สิบ พืชผล หนึ่งร้อยห้า ชนิด ได้รับประโยชน์จากแมลงผสมเกสรที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมกว่า แปดแสนล้านดอลลาร์ โดยแมลงวันดอกไม้และแมลงวันหัวเขียวมีบทบาทสำคัญรองจากผึ้ง ซึ่งนักวิจัยได้วัดค่าอุณหภูมิสูงสุดวิกฤตหรือ ซี ที Max ซึ่งเป็นอุณหภูมิสูงสุดที่แมลงยังสามารถเคลื่อนไหวได้ และพบว่าผึ้งสามารถทนต่อสภาพอากาศที่อบอุ่นกว่าแมลงวันถึง สองจุดสาม องศาเซลเซียส และสำหรับสภาพแวดล้อมแบบอัลไพน์และซับอาร์กติก แมลงวันเป็นแมลงผสมเกสรหลัก และการลดลงของความสามารถในการต้านทานความร้อนของแมลงวัน อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศเหล่านี้ นอกจากนี้โลเปส อูริเบยังกล่าวด้วยว่า ภูมิภาคอัลไพน์และซับอาร์กติกมีแมลงวันเป็นแมลงผสมเกสรหลัก การศึกษาครั้งนี้แสดงให้เห็นว่ามีหลายภูมิภาคที่อาจสูญเสียแมลงผสมเกสรหลักไป หากสภาพอากาศร้อนขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงต่อระบบนิเวศเหล่านั้นได้ และทั้งหมดนี้อาจบอกได้ว่าการไม่มีแมลงวันบนโลกใบนี้ค่ะ จะส่งผลกระทบอย่างแน่นอน เป็นลูกโซ่ค่ะต่อระบบนิเวศและชีวิตของมนุษย์ ซึ่งเราอาจจะไม่ชอบพวกมันนักค่ะ แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าแมลงวันเหล่านี้มีบทบาทสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ และการอนุรักษ์แมลงวันรวมถึงแมลงชนิดอื่นๆค่ะ นับว่าเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาระบบนิเวศให้มีความสมดุลต่อไปได้นั่นเอง เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารได้ในกรุงเทพธุรกิจค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ